สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้แนวแซ่บๆ มาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าแล้วครับผม ก้อยขมพี่น้องนี่ ก้อยเนื้องัวพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นคั่วใหม่ๆ พี่น้อง ใส่ดีขมๆ พี่น้อง ก้อยแบบแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ยามเช้าเลยเหมยหมอกมาเต็มเลยครับผม นี่ข้างหลังเป็นทุ่งนาฝากพี่ต่อน้องนะครับเนาะ ผักกับผักแกล้มก็มาเต็มถาดเต็มสวนพี่น้อง <laughs> มาเป็นสวนครับผมเนาะ เอา จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะ แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามและเป็นกำลังใจช่องหิวข้าวชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อครับผม มา มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวติ๊บน้อยอัดมาเต็มที่เลยครับผม วางไว้ข้างล่าง เอา ก่อนกินของดิบของดิบก็ถ่ายคลิปตื้อจักบาดเด้อพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บ แก้หนาวนำพี่น้อง หนาวหนาวลำปางครับผม ฝนตกแล้วก็หมอกลงพี่น้อง หนาว บ่มีแดดเลยมื้อนี้ นะพี่น้องมาจวดจ๊าดฟาดบึ้มนำกันมาเนี่ย เอ้า ของเขาดีอีหลีพี่น้อง จวดเลย <laughs> มาหาข้าวหาน้ำมากินนำกันแซ่บๆ เด้อครับพี่น้อง หรือว่าหาข้าวหาน้ำมากินตวยกันลำๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หอมขาวพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแหละพี่น้อง ก้อย เดี๋ยวผักกะเดามานำพี่น้องเอ้ย ขมจำลำ บักลิ้นไหม้กรอบดีขนาดน้อยอะ <laughs> หั่นมาเรียบร้อยเลยนะ ผักกาดหินพี่น้อง ผักหอมป้อมก็งามๆ พี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ก้อยพี่น้องเอ้ย ขมจำลำผักสะเดา ก้อยใส่เครื่องในนำพี่น้อง โอ้ ใส่ตับหวานขนาดนั้น พริกขี้หนูพี่น้อง กับก้อยเข้ากันพี่น้อง มันหอม <laughs> เผ็ดหอม หาข้าวมาคุยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาบักหลายนึงเบิดพุ่นเลย <laughs> เข้ากันคัก ก้อยกับไอ้ผักกะเดาพี่น้องเอ้ย ก้อยก็ขม ผักกะเดาก็ขม กำลังขมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินยามใดบ่มีผิดหวังพี่น้อง แซ่บ แซ่บคือเก่า ผักกาดหินขึ้นดังนี่พี่น้อง <laughs> จวดจาดขนาดพี่น้องเลย ใส่ลูกโดดเข้าไป โอ้ <laughs> หินขึ้นจมูกพี่น้อง วาซาบิเนี่ย ผักวาซาบิเมืองไทยเนี่ย น้ำตาแตกเลย <laughs> เพราะว่าผักวาซาบิเมืองไทยพี่น้องขึ้นจมูก นั่นเลยอะ <laughs> ผักสะเดาไข่แก่พี่น้อง สักหน่อยนะ แต่ก็แซ่บครับผม โอ้ กิน โอ้ กินเลย มีแต่ตับพี่น้อง ตับหวาน <laughs> หวานคักหวานแน่ตับก็ได้ สมชื่อว่าตับหวานพี่น้อง หื่นขึ้นดังพี่น้อง <laughs> อากาศหื่น ขมจำลำแซ่บ กินแตงแก้เผ็ดพี่น้อง <laughs> ผักเหลืออย่างละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้ว <laughs> ก้อยก็เบิดพอดี ข้าวติ๊บน้อยก็เบิดพอดีพี่น้อง พอดี พอดีกันหมดเลย <laughs> ก้อยเนื้อหมด ข้าวก็เบิด แซ่บมื้อพี่น้อง กินบักแตงแก้เผ็ดพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้องบัดนี้ แซ่บคัก ก้อยขมกับผักสดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา จั่งใดก็คือเก่าครับเนาะ ก่อนจากก่อนลา ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ